ตอนนี้โดบไม่ไหวเลยนะคะ
นี่นะครับเราออกกำลังกายมาแล้วเราก็กิน
เอ่อ ตอนนี้ ตีอะไร ตี
ตีสองนะแล้วแบบนั่งดูบอล ด้วย
ตีสองสิบห้านะคะ
นี่ เรานั่งดูบอลอยู่ อุ้ย มันเยิ้มจ้ะ
ดูบอลด้วยแล้วก็กินข้าวด้วยนะคะ
เชียร์ฝรั่งเศสนะ
วันนี้แบบ กินราดหน้า กินสลัดโล กินกะเพรา กินซูชินะคะ วันนี้พี่โอกินเยอะมาก แต่ก็ออกกำลังกายแล้วนะคะ
อืมอร่อย
ออกกำลังกายวิ่งมาชั่วโมงแล้วนะคะ
เด็ดมากเลยไข่ลวก ดูนะครับ
แล้วก็
แล้วไข่ลวกนี่ อือหือ อืม เฮ้ยอร่อย
ข้าว หุงเองด้วยนะคะพี่โออ่ะ โดบโดบหนักมากนะคะ
นี่ น้ำพริกไม่น่าพอสำหรับที่รัก
ดูบอลด้วยแล้วก็กินข้าวด้วยนะคะ คู่ฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสอะไรคะที่รัก
โมร็อกโก
ที่รักเชียร์ฝรั่งเศสนะคะ
เชียร์ฝรั่งเศสนะวันนี้ เปลี่ยนใจเชียร์ฝรั่งเศสแล้ว เขาเล่นดีจริงๆ
ปีนี้ฝรั่งเศสมาแน่นอนนะคะ
ใช่ ฝรั่งเศสมาแรงนะครับ เล่นดีจริง อืม
อร่อยมากนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะซูมน้ำพริกให้ดูใกล้ๆนะคะ
ขายได้นะครับเราทำขายนะครับ ซื้อได้นะครับ
เดี๋ยว product ต่อไปก็จะเป็นน้ำพริกแล้วนะคะ เดี๋ยว product ต่อไปก็นี่เลย
เราขายถุงละห้าสิบครับ ประมาณยี่สิบกรัม สนใจสั่งได้นะครับ ที่เพจชมพู่นะครับ ลองทำดูนะครับ นี่
เดี๋ยวจะไปก็เป็น product น้ำพริก แล้วก็ product หมูเค็มนะคะ
อืม แตงกวานะ ไข่ลวกนะ เราลวกก่อนเราใส่ แล้วก็น้ำพริก อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ ลองทานดู นี่คือพื้นฐานเบสิกเลยนะ อือหือ อร่อยมาก
มาทานด้วยกันนะคะ
แตงกวา อีกรอบ พริกเผ็ดนะ แต่ว่า เรากินจนชินแล้วไง เดี๋ยวไม่เผ็ด นะครับ
ทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ น้ำพริก
ครับ
แตงกวาหมูเค็ม ข้าวนะคะ แล้วก็ ไข่ลวกนะคะ โอเค มาทานด้วยกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย